อีกแล้ว
เมปีจอ หรือจะท้าวเวสสุ
ได้เลย
ได้ว่ามุมใดเป็นมุมใดนะ มุมใดคงมุมใดพวกคง
เดี๋ยวน้องคิมจะมาอีกนะ
คิมได้ไหม
ขับรถดิ เยบาสเยบาสบ้านดูเฉียวคนนะ
เชียวเชียว
พออ๋อพวกคือบ้านดูนี่คนนี้คือ นี่มันเมาออกคำเมาแล้ว
มันลงมาอีก
ยังไม่ทันได้หอดเดี๋ยวน้องคิมมาอีกคนนะ
ว้ายมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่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 ไอ้เบิ่งได้ ว้ายไอ้
ตะกี้เราเต้นกัน
<laughs>
แล้วเดี๋ยวมันดันซอยรถเนาะ
กัน
<laughs>
เขาไม่อยากมานะเขาไหล
ตั้งนานไอ้เสียวเดิน ไอ้ เอา เฮ้ย เอาไอ้สูงเกิน แม่สูงเดี๋ยวตัวนี้แม่โอ้เสียวเสียวเสียวตัวนี้ ลาดสั้นมากว่ะ
กูอยู่ไทย
มันจะมันนั่งกัน
เออ โอ้ โอ้เสีย โอ้หมกบอกมาก
ตั้งนานไป นี่ก็ประหยัดซูเปอร์บอก ประหยัดซูเปอร์
มีเวลาหรอพี่เวลาไปมือดัง
เฮ้ย
ยัดไปกับเขาดอก
เฮ้ย
ยัดไปกับเรา
โอ้ ว่าเห็นประกันให้ด้วย เออ
เราสิมันเหมือนที่บ้าน เราย่างย่าง
ลง
เราไม่ฟ้าลำลามันก็มาไหนได้ เขามาทำคนมา หาเหล็กอยู่หันที่
แต่วันอยู่ใกล้ๆ
แค่นี้แบบไปตะวันแค่ไหนเพิ่นมาจังแม่น
เคยไหม
ไหว
อยากมาละ
ว้าวเคยมา
ไป
มา
โอ้สั้นฟ้า เออเก่งว่ะ เออ เฮ้ย แม่ว่า แม่ว่าอีกแล้ว ว่าอีกแล้ว แข่งหลาย
เสียงเขา
ถ่ายทั้งหมดนะ ถ่ายทั้งหลังนะ
ก็ดีแล้วเขาพะนะเพิ่นห่วงพอ
โอ้นี่บักไก่
50 บาทบ่แพงหรอก ว่าแต่ไม่ได้ไหนเพิ่น
ที่รถเยอะอย่างไรรถสนุกกันเนาะ จน บัดนี้จบแล้วนี่ก็ยัง
ข้าวมา
ไม่ได้ชมก็แล้วแต่จะทำบุญ นะมากน้อยไม่เป็นไรค่ะ สาธุขอโมทนาที่ค้าขายแล้วพยายามหลวงพ่อเปลี่ยนค้าขายหรือเปล่า ไทำอะไร อ๋อทำพันลงมาเก็บไว้ในกระเป๋าเรากระเป๋าย่าม อยู่อำเภอเสนาหรือเปล่า อยู่อยุธยาเลยเหรอ อ๋อ คนไหนทำบุญ200 บาทบอกด้วยนะจะมอบเหรียญแก้ปีชงให้นี่คนนี้ผมเห็นแบงค์แดงๆไปไหน มอบเลยพิเศษหน่อยนะคนนี้
ยัง
มาสักการะเทพหรือแม่นางพระธรณีทุกท่านเลยไม่มี ถ้าอยากให้มารับนะคะเดี๋ยวจะมอบให้ หมดแล้วก็หมด
ขออนุโมทนาด้วยนะ
นางขึ้นไม่ไหว
ในความ
นั่งรอข้างล่างนะ
ที่ท่านเป็นคนใจดีมาสร้างโรงเรียนในวันนี้กลับไปให้มีบ้านสักหลัง ที่ดินทำกินสักอย่างน้อยคนละ100 ไร่